ในปี หนึ่งเก้าหกเก้า ถึงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ของโคลอมเบีย ได้มีชายคนหนึ่งเขาได้รับฉายาว่าสัตว์ประหลาดแห่งเทือกเขาแอนดีส ที่มาของฉายานี้เกิดขึ้นมาจากที่ชายคนหนึ่งเขาได้สังหารเหยื่อไปอย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบ รายเลยทีเดียว และเหยื่อส่วนใหญ่ของชายอำมหิตคนนี้นั้นมักจะเป็นหญิงสาวและเด็กผู้หญิงที่ยังไม่รู้ประสีประสาอะไร นอกจากฉายาที่ชายคนนี้จะได้รับแล้วนั้น เขายังได้รับการถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่มีผลงานมากที่สุดในประวัติศาสตร์โคลอมเบียกันเลยทีเดียว ส่วนชายคนนี้จะเป็นใคร เป้าหมายและแรงจูงใจของเขามาจากไหน วันนี้แอดจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ กับฆาตกรต่อเนื่องที่มีชื่อว่า Pedro López ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ ใครที่ยังไม่กดไลค์ กด Subscribe ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เปโดร อลอนโซ โลเปซ เกิดที่ประเทศโคลอมเบียในปี หนึ่งเก้าสี่แปด ในเขตเทศบาลเมือง Venadillo เมืองโตลิมา โลเปซ เป็นลูกคนที่เจ็ด จากพี่น้องทั้งหมด สิบสาม คน แม่ของโลเปซ เธอมีชื่อว่าเบลนินดา โลเปซ เดกัสตาเนดา เธอเองก็ได้ทำงานเป็นโสเภณี และมีชีวิตที่ค่อนข้างยากลำบาก ส่วนพ่อของเขานั้นถูกสังหารก่อนที่โลเปซจะเกิดได้เพียงแค่หกเดือนเท่านั้น ทำให้แม่ของโลเปซต้องกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องดูแลลูกๆอีกหลายคน เมื่อตอนที่เขาอายุได้แปดขวบ โลเปซก็ถูกไล่ออกจากบ้าน เพราะแม่ของเขาจับได้ว่าเขาพยายามที่จะลวนลามน้องสาวของตัวเอง ทำให้โลเปซต้องกลายเป็นคนไร้บ้านตั้งแต่อายุยังเด็ก และต้องคอยเดินไปตามท้องถนนในเมืองโบโกตาเพื่อหาอาหารกินประทังชีวิต แต่ในระหว่างนั้นเอง โลเปซก็มักจะถูกคนไร้บ้านเช่นกันล่วงละเมิดทางเพศอยู่บ่อยครั้ง และเพื่อที่จะหาแหล่งพักพิง ทำให้โลเปซได้เข้าร่วมกับแก๊งเด็กข้างถนนแถวนั้นเพื่อหาที่พึ่ง เมื่อเขาอายุได้ สิบสอง ปี โลเปซก็ถูกอุปถัมภ์รับไปเลี้ยงดูเป็นลูกบุญธรรม โดยครอบครัวผู้อพยพชาวเม็กซิกัน แต่สุดท้ายเขาก็หลบหนีออกมา เนื่องจากโลเปซถูกคุณครูที่สอนหนังสือของเขาล่วงละเมิดทางเพศอีกครั้ง ในปี หนึ่งเก้าหกเก้า โลเปซก็ถูกตัดสินโทษจำคุก เจ็ด ปี ฐานขโมยรถยนต์ ในระหว่างที่เขาถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ เขาก็ถูกนักโทษอีกสี่คนรุมข่มขืนอย่างไร้ความปราณี หลายวันต่อมาโลเปซก็เลือกที่จะตามล่านักโทษเหล่านี้ และสังหารพวกเขาเพื่อตอบสนองความแค้น แต่การสังหารดังกล่าว เจ้าหน้าที่เรือนจำกลับถือว่ามันเป็นการป้องกันตัว และเพิ่มโทษจำคุกโลเปซอีกแค่สองปีเท่านั้น หลังจากที่โลเปซได้รับการปล่อยตัวจากคุกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด โลเปซก็ได้เริ่มออกเดินทางไปทั่วพื้นที่ตะวันตกเฉียงเหนือของอเมริกาใต้ และเดินทางไปยังเปรู เขาได้อ้างในเวลาต่อมาว่าในช่วงเวลานี้เองเขาได้สังหารเด็กผู้หญิงไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยราย ส่วนใหญ่นั้นเป็นเด็กเร่ร่อน และเป็นเด็กจากชนเผ่าพื้นเมืองในท้องถิ่น แม้ว่าคำกล่าวอ้างเหล่านี้จะไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าโลเปซถูกจับโดยชนเผ่าพื้นเมืองอายาคุโชอัน ทางตอนใต้ของเปรู หลังจากที่โลเปซพยายามที่จะลักพาตัวเด็กหญิงอายุ เก้า ขวบ ชาวอายาคุโชอันได้ยึดเอาเสื้อผ้าและข้าวของของโลเปซไว้ และทำการฝังเขาไว้ในทราย แต่ทว่า จะว่าโชคดีของเขาก็ได้ เมื่อมีมิชชันนารีชาวอเมริกันคนหนึ่งได้โน้มน้าวชนเผ่านี้ให้ปล่อยตัวโลเปสและสัญญาว่าจะมอบตัวโลเปสให้กับตำรวจจัดการแทน แต่เมื่อถูกปล่อยตัวมาแล้วตำรวจก็ไม่ได้ทำการจับกุมโลเปสแต่อย่างใด แต่ตำรวจเองกลับไล่ให้โลเปสออกจากประเทศแทน หลังจากที่เขาถูกไล่ออกจากเปรู โลเปสก็ได้เดินทางต่อไปทั่วอเมริกาใต้ และแม้ว่าจะมีข่าวว่ามีผู้คนหายไปอย่างปริศนาเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะเด็กหญิงสาว ทั่วพื้นที่ที่เขาเดินทางไป แต่ทางการกลับสรุปว่าการหายตัวไปนั้นเป็นกรณีของการค้ามนุษย์มากกว่า โลเปสใช้วิธีการล่อลวงเหยื่อเด็กหญิงสาวของเขา ด้วยการสัญญาว่าจะให้เครื่องประดับเล็กๆน้อยๆถ้ายอมตามเขามา จากนั้นโลเปสก็จะพาเหยื่อไปยังหลุมที่เขาเตรียมไว้ เพื่อที่จะฝังร่างไร้วิญญาณของเหยื่อ ก่อนที่จะลงมือทำการอันโหดร้ายกับเหยื่อ และฝังร่างไร้วิญญาณของเหยื่อไว้ในหลุมที่เขาขุด ในเดือนเมษายนปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ พื้นที่โดยรอบของเมืองอัมบาโต ประเทศเอกวาดอร์ ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเฉียบพลัน หลังจากสถานการณ์ปกติ ชาวบ้านและผู้คนแถวนั้นได้ขุดพบร่างไร้วิญญาณของเด็กหญิงสาวหลายคนที่เคยถูกรายงานระบุว่าพวกเธอได้หายตัวไป และจากเหตุการณ์นี้เองทำให้ตำรวจได้ทำการสืบสวนสอบสวนอีกครั้ง ไม่นานหลังจากที่เกิดเหตุน้ำท่วม คาวิน่าโบเบดา หญิงสาวในท้องถิ่น เธอกำลังเดินทางไปตลาดพร้อมกับมารีลูกสาววัย สิบสอง ปีของเธอ ระหว่างเดินทางทั้งคู่ก็ได้พบกับโลเปสเข้า โลเปสได้พยายามที่จะล่อลวงและลักพาตัวมารีลูกสาวไป ทำให้คาวิน่าเธอตะโกนเพื่อร้องขอความช่วยเหลือจากผู้คนแถวนั้น โชคดีที่มีผู้คนแถวนั้นได้ยินเข้าและเข้ามาช่วยเหลือทั้งคู่ ผู้คนแถวนั้นจึงทำการควบคุมตัวโลเปสไว้จนกว่าตำรวจจะมาถึง ขณะที่โลเปสถูกจับกุม ในตอนแรกเขาปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือกับตำรวจทุกอย่าง จนไปสักพักโลเปสก็เริ่มที่จะรับสารภาพต่อความผิดที่เขาได้กระทำลงไปกับนักโทษที่ถูกคุมขังไว้ในห้องเดียวกัน นักโทษคนนั้นก็คือร้อยตำรวจเอกบาทหลวงคาโดวาที่สวมรอยเป็นนักโทษเพื่อหลอกล่อให้โลเปสรับสารภาพ นอกจากจะสารภาพถึงความผิดที่ตัวเองได้กระทำลงไปแล้วนั้น เขาเองก็ยังได้โอ้อวดถึงจำนวนเหยื่อที่เขาได้ลงมือสังหารไปแล้ว โดยรวมแล้วน่าจะประมาณ สองร้อย รายในเอกวาดอร์ สิบ รายในเปรู และอีกหลายรายในโคลอมเบีย โลเปสยังได้อธิบายถึงวิธีการล่อลวงเหยื่อของเขา และวิธีการที่เขาได้สังหารเหยื่อด้วย เมื่อลองถามแรงจูงใจในการลงมือฆาตกรรมครั้งนี้ โลเปสได้เล่าว่าเขาสูญเสียความบริสุทธิ์ไปตอนที่อายุได้แปดขวบ มันจึงทำให้เขาตัดสินใจที่จะทำแบบเดียวกันกับสิ่งที่เขาเคยโดนกระทำมากับเด็กผู้หญิงเหล่านี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่นานหลังจากที่เขารับสารภาพ มันก็กลายเป็นการจุดประเด็นให้กับตำรวจได้ทำการสืบสวนสอบสวนในคดีต่างๆของโลเปสที่ผ่านมา ซึ่งมันเองก็นำไปสู่การยืนยันจำนวนเหยื่อ หนึ่งร้อยสิบ รายที่เขาได้ลงมือในเอกวาดอร์ในปี หนึ่งเเก้าแปดศูนย์ โลเปสถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมและถูกตัดสินโทษจำคุก สิบหก ปี ซึ่งเป็นโทษจำคุกสูงสุดของเอกวาดอร์ในขณะนั้น โลเปสได้รับโทษจำคุกอยู่ที่เรือนจำกาเซียในโมเรโน เอกวาดอร์ และได้รับการปล่อยตัวก่อนที่จะครบจำนวนที่เขาต้องได้รับโทษถึง สอง ปี ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ โลเปสได้ให้สัมภาษณ์ไม่นานก่อนที่เขาจะได้รับการปล่อยตัว เขาได้บอกกับสื่อว่าตัวเองนั้นเป็นบุรุษแห่งศตวรรษ และบอกว่าที่ตัวเขาเองได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนดนั้น เพราะว่าตัวเขามีพฤติกรรมที่ดี หลังจากที่เขาได้รับการปล่อยตัว โลเปสก็ถูกส่งตัวไปยังโคลอมเบียก่อนที่จะถูกควบคุมตัวในฐานะผู้อพยพผิดกฎหมาย ก่อนที่จะถูกส่งตัวให้กับทางการของโคลอมเบีย แต่อัยการก็ไม่สามารถดำเนินคดีกับเขาได้ และแถลงการว่าเขาเป็นโรคจิตเวช พร้อมทั้งส่งตัวโลเปสไปบำบัดที่โรงพยาบาลจิตเวชแทน แต่ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด โลเปสก็ถูกทางการแถลงการอีกครั้งว่าเขามีจิตใจปกติเหมือนคนทั่วไป และถูกปล่อยตัวด้วยการประกันตัวเพียงแค่ เจ็ดสิบ ดอลลาร์เท่านั้น และมีเงื่อนไขว่าเขาจะต้องรายงานต่อเจ้าหน้าที่ตามระยะเวลาที่ทางการกำหนด รายงานการพบเห็นโลเปสครั้งสุดท้าย คือในเดือนกันยายนปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ในตอนที่เขาไปสำนักงานทะเบียนราษฎร์แห่งชาติเพื่อต่ออายุบัตรประจำตัวประชาชนของตัวเอง ในปี สองพันสอง ตำรวจแห่งชาติโคลอมเบียและตำรวจสากลได้ออกหมายจับโลเปสในข้อหาฆาตกรรมที่มีลักษณะวิธีการสังหารเหยื่อเหมือนกันกับที่เขาเคยลงมือกระทำมาก่อน หมายจับของอินเตอร์โพลถูกปิดใช้งานในปี สองพันห้า แต่โลเปสเองก็ยังคงเป็นนักโทษคดีหลบหนี นอกจากนี้โลเปสยังได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมที่เมืองตุนคา ประเทศโคลอมเบียเมื่อปี สองพันสิบสอง และคดีอื่นๆอีกด้วย สำหรับเรื่องราวของ Serial Killer ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ทุกคนคิดเห็นยังไง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ พูดคุยกับแอดได้นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ และยังไม่กดไลค์ กด Subscribe ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ คิว อาร์ Code เอาไว้สำหรับใครที่อยาก donate เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้แอดก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย